มาที่วัดค่ำมากแล้วบรรยากาศมืดๆเลยตอนแรกผมว่าจะขับขับรถเลยไปพอดีเห็นหลวงพ่อเปิดอยู่แล้วมาเห็นน้องๆนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับมา นี่มาช่วยกันทำสะอาดบนดกหลวงพ่ออยู่นี่เราไปถามน้องๆหน่อยนี่ครับสวัสดีครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อมาจากไหนกันนะครับ
มาจากโคราชค่ะ
โคราชเลยนะครับโอ้
อืม
ค่ะ
โหตั้งใจมานี่เลยว่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ดู ดูดูน้อง
ได้อะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ยังไม่ได้ค่ะพอดีเมื่อคืนฝันเห็นหลวงพ่อ
ยังไม่ได้ อ๋
อ๋อ
ค่ะฝันเห็นเป็นองค์รูปหล่อท่าน
อ ครับ
ค่ะแล้วเราเราก็ยืนอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าองค์ท่าน
อ่าฮะ
แล้วท่านก็จะมองมาที่เรา ก็เลยชวนพี่เขามาด้วยกัน
อืม ครับอืม
อ๋อไหนดูพี่หน่อย
ยินดีด้วย
ก็เลยพอพอดีว่าโทรมาทางวัดดูเขาก็บอกว่าเขาปิดประตูประมาณหกโมงเย็น
ครับ
ค่ะ ก็เลยแบบเห็นไม่มีคนหนูก็เลยมาทำความสะอาดกัน
อ๋อดีดี
ค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะทั้งคู่เลยเดินทางไกล
จ้าโมทนาด้วยนะครับผมครับ
เดินทางไปกลับปลอดภัยนะคะ
จ้ะ
ค่
ครับแล้วก
ค่
ะ
ลับเลยหรือเปล่าครับ
ะ
กลับเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้
พี่มาจากไหนคะ
ที่อยู่นี่แหละ
อ๋อ
ครับจ้า
ไม่ได้ ค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะนะครับ
จ้ะ